สาวๆชมภาพกันเลยครับ เรนแซลลีแต่กรางวัลมอมแล้วก็รีใไรนะฮะเดี Wars, ays, ๋ยวมันจะมายืนเนีผู้ชายอยู่ครับดูดูตอรางวัลนมันจะได้เขาเลยพี่ตึงเวลาเป็นสาวเซ็กซี่เนี่ยไม่ต้องมีการแบบว่าโชว์โค้งเบาเป็นหนุ่มเซ็กซี่ไม่ต้องมีการงัดอะไรโผล่แทนออกมาเลยใช่ไหมฮะเจอแตกทางดูดีนอครับอกแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณศุภตะวันขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณนางงามตัวนั้นด้วย อะไแต่ก็คุณเจ้าเสน่ห์มันจะชอบหยอดนี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มาสร้างประเด็นอยู่เรื่อยตรื่ครับเพิ่มเชื่อมเยอะแล้วครับอะไรไปเลยเหรอไปเรื่อยโอเคโอเคก่อเพิ่มไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะผมมาเรื่องของเยอะนะครับนะคะเราจะไปเพิ่มเรื่องให้